ทรัพยากรดินที่ปลูกเชิงเดี่ยวและใช้สารเคมีมาอย่างยาวนาน มักทำให้ดินมีสภาพที่ไม่เหมาะสมสำหรับการปลูกพืช ทั้งการขุดหน้าดินที่มีอินทรีย์วัตถุจำนวนมากไปขาย ถม หรือทำคันดินนั้น ทำให้พืชไม่สามารถเจริญเติบโตได้ดี ผลผลิตน้อยลงจนเกษตรกรบางรายต้องขาดทุนในการทำการเกษตร นายบุญมีคุณารูป เกษตรกรอำเภอจุนจังหวัดพะเยา ที่ในอดีตทำการเกษตร โดยปลูกข้าวนาปี แต่พบว่าการปลูกพืชเชิงเดี่ยวไม่สามารถทำให้รายได้เจริญก้าวหน้า อีกทั้งต้องแบกภาระต้นทุนที่สูงขึ้น จากการใช้สารเคมีในการทำนา แต่เมื่อมีเจ้าหน้าที่จากสถานีพัฒนาที่ดินพะเยา ได้มาลงพื้นที่ และให้คำแนะนำในการปรับปรุงบำรุงดิน จึงได้สนใจที่จะเรียนรู้ในเรื่องของดินมากยิ่งขึ้น โดยสมัครเป็นหมอดินอาสา และได้เข้าอบรมในเรื่องของการพัฒนาที่ดินให้หลากหลายรูปแบบ และนำมาลงมือทำในพื้นที่ของตนเองอีกทั้งหมอดินบุญมียังสนใจในการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ส่งเสริมให้เกษตรกรไทยหันมาปลูกพืชแบบผสมผสาน จากนั้นจึงได้เริ่มทำไร่นาสวนผสม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมา
เมื่อก่อนทำนาปีละหนึ่งครั้งครับผมทำนาอย่างเดียวครับผมก็เห็นทฤษฎีใหม่ของในหลวงก็เลยคิดทำไร่นาสวนผสมก็สถานีพัฒนาที่ดินก็ให้ความรู้หลายๆด้านครับเช่นปรับปรุงบำรุงดินทำปุ๋ยพืชสดและก็ไถกบตอซังทำให้ดินที่นี่ดีขึ้นครับผมเมื่อก่อนดินที่นี่เป็นดินเหนียวตอนแรกก็เป็นเกษตรกรธรรมดาพอดีเจ้าหน้าที่ของพัฒนาที่ดินเข้ามาแนะนำก็เลยสนใจอยากจะปรับปรุงบำรุงดินทำให้ดินที่นี่มันดีก็เลยสมัครเป็นหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านก็รู้สึกว่าสบายใจมีคนเข้ามาศึกษาดูงานแล้วก็เราให้ความรู้เราก็ดีใจครับผมทำให้เกษตรกรเขาก็ได้รับความรู้ไปด้วย
หลังจากที่หมอดินบุญมีได้จัดทำพื้นที่ของตนให้เป็นเกษตรแบบผสมผสานแล้ว ก็ได้มีการแบ่งปันความรู้การปรับปรุงดินให้กับเกษตรกรรายอื่นๆ ได้เข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้ เปิดเป็นตัวอย่างฟาร์มเกษตร ว่ามีการดำเนินการและวางแผนในการจัดสรรพื้นที่อย่างไรจึงจะเหมาะสม อีกทั้งยังสอนการทำสารชีวภาพ โดยใช้นวัตกรรมของกรมพัฒนาที่ดินอย่างพอดหนึ่งมาช่วยในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ โดยใช้เศษวัสดุเหลือใช้ในแปลง เช่น สังข้าวโพด แกลบ มูลสัตว์ และสารเร่งซูเปอร์พอดสอง นำมาช่วยในการย่อยสลายผัก ผลไม้ หมักเป็นน้ำหมักชีวภาพ นำมาใช้เสริมหรือทดแทนสารเคมี ช่วยลดต้นทุน และเป็นการปรับปรุงบำรุงดินไปในเวลาเดียวกัน ทางนี้พื้นที่ของหมอดินบุญมี กลายเป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน ที่มีเกษตรกรและผู้ที่สนใจ ได้เข้ามาเรียนรู้การทำการเกษตรแบบผสมผสาน และการพัฒนาที่ดินตามหลักวิชาการที่ถูกต้อง และมีประสิทธิภาพ ถือว่าเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ช่วยเหลือเกษตรกรให้มีความรู้นำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตน ให้สามารถปลูกพืชได้อย่างมีประสิทธิภาพ
พี่บุญมีนะครับแกตั้งแต่แกเป็นหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านหมอดินตำบลหมอดินอำเภอ ก็แกมีความมุ่งมั่นอย่างมากเลยนะครับที่จะนำความรู้เนี่ยมาพัฒนาในหมู่บ้านหรือตำบลหรืออำเภอจุนนะครับทางสถานีพัฒนาดินนะครับมีเจ้าที่น้อยนะครับเนาะจะมีเครือข่ายของสถานีก็คือมีหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับหมอดินทุกหมู่บ้านก็จะไปฝึกอบรมจากสถานีพัฒนาที่ดินเกี่ยวกับความรู้เรื่องดินการปรับปรุงลงดินนะครับแล้วก็ความรู้ต่างๆที่ได้นะครับหมอดินก็จะเป็นผู้นำความรู้ต่างๆเนี่ยไปถ่ายทอดให้เกษตรกรในหมู่บ้านอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับศูนย์เรียนรู้ของพี่มีเนี่ยฮะก็จะเป็นศูนย์ที่รวบรวมของทั้งอำเภอจุนนะครับจะมามี ทั้งหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านหรือว่าเกษตรกรทั่วไปจะมาศึกษาดูงานที่นี่นะครับ
ปัจจุบันมีศูนย์เรียนรู้การพัฒนาที่ดิน ทางด้านวิชาการและการปฏิบัติ กระจายอยู่ทั่วทุกๆอำเภอของประเทศ หากเกษตรกรที่อยากเรียนรู้เรื่องดิน หรือต้องการปรึกษาปัญหาดินที่เสื่อมโทรม สามารถปรึกษาหมอดินอาสา และเจ้าหน้าที่หน่วยพัฒนาที่ดิน ได้ที่ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดิน หรือสถานีพัฒนาที่ดินทุกจังหวัดทั่วประเทศ